สวัสดีค่ะ มาไต่แหลงกันเช่นเคยนะคะทุกคน มากระดานนี้ทิปไม่มีแบบแผนนะคะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะ แก้ไขสถานการณ์ไปเรื่อยๆลองดูค่ะ แต่จะไม่เฝ้าฐานค่ะทุกคน ตอนนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็เปลี่ยนกันกินไปกินมาค่ะ ค่ะ ทีนี้ตอนนี้ทิปจะเริ่มเสียเปรียบแล้วค่ะทุกคน เขาจะได้เข้าฮอตแบบสบายแล้วทุกคน เราก็คิดจะทำยังไงว่าจะฆ่าฮอตเขายังไง ก็เลยเริ่มคิดออก พอเขาเข้าฮอตเดินหลบ เขาก็เข้าเฉยค่ะ เพราะว่า เขาคิดว่าเขาฆ่าฮอตเรา แล้วเขาก็ได้กินกลับค่ะ เนี่ย เขาได้กินสองเราได้กินแค่ตัวเดียวนะคะ จังหวะนี้คือเราเสียเปรียบแล้วค่ะ เหลือหมากแค่สามตัวนะคะทุกคน เขาเหลือสี่ แต่ว่าเราเราขึ้นไปสูงกว่าเขาอะค่ะ นี่ค่ะเขาเดินมาสองเพื่อจะช่วยกันเข้าฮอตนะคะทุกคน เราก็ตัดสินใจเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาดักตรงนี้เลยค่ะเนี่ย ดักตัวที่ที่จะไปพยายามเข้าฮอตนะคะ เขาสลบตรงไหนเขาก็โดนกินค่ะทุกคน โดนฟรีไปหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็เบี้ยเขาก็เข้ามุมค่ะทุกคน จังหวะนี้ทิปหลบค่ะ เขาแทรกค่ะ แทรกเราก็หลบอีก แล้วเขาก็ยอมแพ้ไปค่ะทุกคน